อุ้ยไม่ทันละนี่ไงล่ะโคตรเท่เฮ้ยมันไม่เป็นเดินวะกูใส่ท่าเดิมมันไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ว่ามึงตั้งไว้อะมึงเอาออกมาแล้วเดี๋ยว
ใช่เหรอเฮ้ยมิเลน่าเท่ว่ะ มึงว่าเราจะชนะปะโอ้โหมึงดูดีทีแม่งโคตรโหดอะโหดร้ายจัดๆอะ
แพ้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปยองก่อน รอบนี้เราเอาจริง
วอร์มแล้วกันตอนนี้วอร์มไป
เออวอร์มเครื่อง สายหมุนสายหมุน กูต้องรับอะไรก่อนวะเพื่อน
อัพฮีอัพฮี
<laughs>
อัพสองเลยไอ้เหี้ยดูดเลือด
แล้วหนึ่งอะ
แล้วแต่มึงอะ
มันมีเสียงขำด้วยไม่ใช่เหรอกูจำได้ต้องกดอะไรวะอ๋อนี่ไง แล้วนี่คืออะไร
มึงเลิกเดินตามกูแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้มันอ๋อมันแยกรูตรงนี้ด้วยว่ะ
ตัดดิตัดดิตัดดิตัดต้นนี้ดิ มันนอนล่างอยู่อะ
ตรงนี้ไม่รูนปะ
มี
ใช่เหรอ
เออ แต่ตายห่ากูไม่รู้แล้ว
ใครทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยเก็บเก็บเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
เออไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เอาละเพื่อนเราคนนัวไอ้เหี้ย เอาละมิดสองตัวเจริญเถอะไอ้สัตว์
วอยก็จะมีแต่
อะไรวะเนี่ยไปเหมือนตอนนั้นเลยวะที่กูเล่นโดนหลุยอะ
สตอมเหี้ยอะไรวะเนี่ย ตอมแตกอย่างวะ
ข้างล่างน่าจะโดนอะกูดูทรงละ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่แตกแตกก็เนี่ยไอ้เหี้ยลุงมันเหี้ยสี่ตัวสามตัว
เออเฮียอะไรวะน่ะลุงเป็นฝูงมึงฆ่าไม่ได้กูจะด่าให้ไอ้สัส โดนไม่ได้ไอ้เฮียโอ้ยแหเปิดมาก็ว่าเอาคีไปตัวเลยสัส
เหี้ยบนว่างวะ
ฮะ
บนไปไหนหมดวะมาแล้วเว้ย
มาแล้วมาแล้วเออ บอกเลยกูว่าของจริง ไอ้ตัวนี้มันโดน nerf ป่าวะเพื่อน
มันไม่ตบมือกูอะ
อ่ะกูตกมึง เฮ้ยไม่ทัน มึงไปเก็บรูนให้มันเดี๋ยวเพื่อน เฮ้ยมันลุยมึงแล้วมันลุยมึงแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นกูออกไปแล้วเพื่อนกูเก่งแล้ว
ไปก็ได้ เหี้ยละ โอ้โหเหี้ย
อุ้ยไม่ทันว่ะ โทษทีเพื่อนกูวิ่งเข้ามาโดนกูโง่เอง
อะไร มันครอบใส่กูเลยว่ะไอ้เหี้ยมันดิ้นบอกกูแล้วนะ
ไม่คือตอนแรกกูกะว่ากูจะไปสิงมึงมึงจะได้เลือดเพิ่มไง ลุยกูไม่น่าเมาคีบเลยวะ
อืม
โหหน้าแก๊งเนี่ยมึงดูเลือดแต่ละตัวดิเฮีย
มาไกลไปไหนแล้ววะเอามาไกลแตกเป็นกลางแตกหมดเลยด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยฮอกเรียบร้อยไอ้เหี้ยกูไม่กด skill หนึ่งไว้สัตว์รอเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย ทำไมกูไม่เข้าคิงคลิป ทำไมกูไม่สิงคลิป ไอ้เหี้ย
เรื่องมึงยังแพ้โชว์เขาไม่ได้ด้วย
กวนให้กวนให้ กวนให้กวนให้ อ้าวสไลด์หนอนหลบไอ้นี่ได้ skill โยนแห คือมันกูแค่แบบว่า นะ กูแล้วกูออกอะไรกูต้องออกคอนสายฟ้าเว้ยกูอ่ะเอ้ยไอ้นี่ดีกว่ากูออกตีเบิลนะ โหดปะวะ
เฮียโดนอะไรวะเนี่ยแตกไอ้ตัดออวิดเวทไอ้เฮีย
บิ๊กเบรกคืออะไรวะ
วิดเวทที่มันตีแล้วติดพิษอ่ะ
มีด้วยเหรอ
เออเยี่ยแรงที่มาเลย
กูอยากได้มั้งวะ
ซื้อเลย
มาตีจริงเหรอ
อะไรนะพูดใหม่ดิ
<laughs> มีอะไร ไอ้ที่มันอยู่ข้างหลังนะเพื่อนเพื่อนดึงมันเลยเนี่ย เธอมีกัดพาได้นะเว้ย
ลองว้าไป
เย็ดเค โคตรสวย แม่งดึงโคตรเก่งเลยเพื่อนกูวะ
มันนี้มันน่าจะไอ้เหี้ยอยู่นี่วะ ไหวปะวะ
นี่ไง The next level page เฮ้ยมันเห็นไว้ตรงนี้มีวาด ไหวไหวไหวอุ้ยกูโดนเต็มๆเหี้ย เอากูไปด้วยสวย ตายแล้วล่ะตายแล้วล่ะตายแล้วล่ะ
โอ้โหเรียบร้อยสิงกูสิงกูเอามันไปก็ได้ไปก็ได้
ร้อย จัก ตีสบอบมันอติไปแล้ว
เฮ้ย
ลุยดิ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 
เดี๋ยว
หอกหอกหอกหักหอกหัก
เอ๊ะ
สวย มึงรอดแล้วเพื่อนมึงรอดแล้วเพื่อน
ทำไมตัวดำๆไว้ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
มันหลอนไง อันนี้คืออะไรอ่ะ
มึงออกกูเลยออกจากตัวกูเลยกูจะกลับบ้าน
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยแม่กูกลายเป็นหมูอ่ะ
ก็มึง ไอเทมป่าไง โอ้
อ๋อมันอันที่ใหม่นี่หว่าเนี้ย กูออกมา
เฮ้ยใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยวาร์ปลงงั้นน่ะ
เฮ้ยกูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว ทำอะไรกูทำอะไรกูเอ้าแย่ งงอะเด้สัตว์เอ้ย โชคดีไปเฮีย
เข้ามาได้เข้ามาได้
กูเชื่อมทำเฮียอะไรกูเชื่อ
ไปไหนแล้ววะ
แม่งหลอนไอ้เฮีย เขาเดินมาข้างบนแม่งเดินมาข้างล่างเฉยเลยบูเชอร์กูอะของจริง ถ้ากูรู้ว่ามันไล่ไม่ได้ไงกูเลยแบบ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนไอ้เหี้ยเย็ดแค่คนเอา
เฮ้ย
เสร็จแล้วมึงแสกไอ้เหี้ยเหี้ยโบ๊ทแม่งมาลาดไอ้
ช่วยบนต่อใช่ปะ
เดี๋ยวมึงฮะเฮ้ยจ้างแตกแล้วด้วยว่ะ แล้วกูลากคีบมาทำเหี้ยเรียบร้อยคีบเร็วแล้ว สอรี่แมน เฮ้ยเสร็จกูดิแหวนเอจู
บนแตกว่ะเฮีย
อย่าให้มันไม่มีวาร์ปด้วยกู คุณกำลังโดนนะครับ เราทำไง ไม่ต้องทำเฮียอย่างนั้น เย่ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคเพื่อนโดน
โหไม่รอด เฮีย
มึงว่ามึงกับกูไหวปะ
ต้องโมกไปว่ะ
<laughs> กูไหวว่ะเชื่อกูดิ
ต้องรอมันมากันนะ
ไอ้เหี้ยไหวมึงเชื่อกูดิ
เนี่ยโมกแล้วโมกแล้วโมกแล้วไปไปไป
ไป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  มึงว่าเราจะสู้ได้ปะ
สู้ได้ดีวะ
มันอยู่นี้มันอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้เห็นเลยเห็นเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเจอพวกกูเข้าไปไงล่ะมึง ดักดักดักตบดักตบ
คีมาคีมารอเลยรอที่อยู่มุนวะ กูไปดันคีมาให้รอ
ได้
โว้นี่โจ๊กนี่โจ๊กอยู่นี่
ทำอะไรได้อะโจ๊กอะ มันอยู่นี่นะพี่
ถอยเลยถอยเลยถอยเดี๋ยวเนี่ย
คนโดนมีคนโดนมีคนโดน
ใครโดนมันหรือเรา
เรา มึงจะปักเฮียอะไรแย่เนี่ยไอ้สัส มึงดูมันปัก ไอ้บอสมึงดูมันปักกวาดดิเฮียอะไรของแม่งวะโคตรเอ๋อเลยเฮีย ไอ้หมากระจู
อะไรวะ
มึงดูมันปักกวาดดิ
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไทเลเซอร์กูลองไปกูลองไปกูลองไป
เฮียมันโดดได้
ก็มี
เอาโจ๊ก
บูเชอร์ช่วยบูเชอร์ได้ช่วยบูเชอร์ได้ไหม บูเชอร์ถึกจัดเลย
แตก กำลังไปกำลังไป เอาแม่เย็ด
ไม่มี skill อะดิ
มันโดดหนีอะดิมันโดดหนี
กูเนี่ย
กูว่าแล้ว
ตรงเนี้ยตรงนี้ใครวะ
ไอตัวมิลาน่า เอาเว้ยเอากูไปด้วยสวย สวยเลิกตามไอ้เหี้ย
ไปเถอะเหี้ย จะตายฮะป้อมยังไม่แตกเลยเหี้ยกลับไปเอาป้อมก่อน
เอา ไอ้เหี้ยไม่รู้โทษทีโทษที พวกเราของจริงอยู่แล้ว คือมันขึ้นอยู่กับความโหดเลย
ถ้ากูปักกันถึงมึงจะกดกูวะ <laughs> หวัดฟ้าตรงเนี้ย
ของกู sorry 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 sorry
เสาเสา
ตีแม่งบอก sorry เหี้ย โคตรเหี้ยเลย ช่างแม่งกูไม่สนกูไม่แคร์ คือตอนนี้มันกำลังหัวร้อนเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนะ
ใคร แค่โดนแย่งคลิปสองตัวหัวร้อนเหรอ
หัวร้อนเป็นดิจิเตอร์อะ
เออมึงอย่าเอายังอย่าพลาดพิงเพื่อนดิวะไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยโทษทีกูช่วยหยุดช้าไป เอาป้อมดิรอเหี้ยอะไรกันนะฮัลโหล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  RS คืออะไรวะ
อาเอสว่ะ
โชกเหรอ
โลช้าโลช้า
อ๋อโอเค
เอาโลด้วย
ไป โลชานโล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  กูว่ากูเน้นถึกดีกว่าวะ
มันเห็นมึงนะมึงเอาโลกันนะ
ใช่เหรอไม่เอาหรอกเปลี่ยนใจ
เอาไปไปเอาไปเอาไป
สงสารนะ เห็นใช่ไหมปะมึงดูหุ่นตอนไฟฟ้าใส่โบนเนี่ยโจมันจะออก ไอ้หัวดอย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอาไงอะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เร็วเร็วเยี่ยมันจะมาแล้วไอ้ตั๊ด
เร็วดิเหี้ยมึงให้มันตีมึงดิสัตว์
ตะตอมไม่มาว่ะรีบเก็บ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 
เอาเก็บไม่ได้เดี๋ยว
เงาหนอนออกนี่โอเค
ใครเก็บไปว่าไอ้สัตว์
ไอ้บุชเชอร์เก็บไป
ไอ้เหี้ย กลัวขวานออกแล้วขวานไม่ออกไอ้กู
แม่ง burn mana มาไก่แม่งไม่ลดเลยอะไม่แทบจะไม่ลดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ทีมเราไม่มีตัวตีไกลด้วยว่ะ
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลยไอ้สัตว์
บุชเชอร์มันแทงได้อะมันมีเอจิตอะ
มันไม่ขึ้นไปอ่ะ เดี๋ยวมึงมีจิตไม่ใช่หรอมึงขึ้นไม่ดีเหี้ย เอ้ยเริ่มแล้วเว้ยเริ่มแล้วเว้ยเริ่มแล้วเว้ย
เอ้ยเหี้ย เฮ้ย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 
เฮ้ ยเฮ้ย วดมาวดไอ้เหี้ยเอ้ยโดนจนได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวเรา เดี๋ยวกูจะสิง
กูหาจังหวะเข้าก่อนแล้วกัน มึงต้องสิงบุชเชอร์เว้ย
เอา
อ้าวเหี้ย
ว่าทีมเราทำเรื่องอย่างเงี้ย มึงอย่าเข้าไปลึกเกินนะเว้ยไม่ดี มึงดูเหี้ยปลั๊กมันมานาหมดแล้ววะ
เลือกกู 4,000ได้ไงวะไอ้เหี้ยกูโดนใบได้ไงวะเนี่ย
เอ้ยจะตายแล้ว
ครบ
เอา
เบาเบาไว้เบาไม่แรง
เบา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 ก็เหี้ย
เอาข้างหลังนะเซนเซอร์นะเห็นปะ อยู่ไหนวะเนี่ย
เซนเซอร์อยู่ไหน
เอาต้นไปไหนวะเอาต้นออกมาแล้วเหรอ
ไม่รู้อะ
อ๋ออยู่นี่โอเคกูเห็นละ เมื่อกี้กูโดนเหี้ยกูเดินสลับทางได้ไงวะงง แล้วเราตายสองนะแต่ว่าน่าจะได้แหละมีนากา
ได้แหลกแล้ว
เอ้ยต้นดันต่อต้นดันต่อได้ดันต่อได้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวมาน้ำหมด โอ้ชิต
ดันไปเลยมึงไปกลัวอยู่วะไอ้เหี้ยมึงมีอันติไหมเหรอ
มีเหรอมีติดเหี้ยอะไรไม่มี
ไม่มีด้วย อ่ะเรียบร้อยแตกกูเหี้ยโคตรแรง แตกแล้วบูเจอร์กู กลับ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 ไอ้เหี้ยกลับ เฮ้ยไม่ได้โต้งไม่รอดไม่รอดไม่รอด
รอดรอดรอด ไอ้เหี้ยเรากูอ่ะมึงอาจจะไม่รอดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้สตอมแม่งพุ่งมาโดนหลับไอ้เหี้ยนากาพอดีเหี้ยไม่งั้นมึงก็ตายหาได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูอะของจริงไอ้สัตว์ ทำไมกูซื้อฉาบมาแล้วทำไมกูไม่ skill ไอ้ slow มากูได้นั่นละเพื่อน ต่อไปกูจะซื้อไอ้นี่ละ
อะไรอะ
ไอ้มังกี้อะ กูได้ไอ้เกาะกระดูกละ
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมว้าปะว้าปะ
เอาเดี๋ยวเฮ้ย
ไม่น่าได้วะมันไปแล้ววะ
เอ้า
ไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยนากาโดนโดนปะวะหรือไล่เขาวะไอ้เหี้ย
มันไล่
เชี่ยไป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 
อะไร ปิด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  เฮ้ยทำไมกูไม่ skill
ไอ้เหี้ยไม่มีวะไม่มี เฮ้ยสตอไอ้นี่เอาไปไหนแล้ววะ
อันนี้
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนขัดชิบหายไอ้เหี้ย
โดนใบ้วะเพราะไม่ได้นะ
มันง่ายอยู่ พี่ชอ
<laughs>
กว่าละไอ้เหี้ย
กี่บาทวะ100 กว่าบาทเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันแดกไปแล้วอ่ะ
ไม่มีแดด โอ้เรียบร้อยหน้าไหม้เลย เพื่อตัวกูต้องออกโคเด็กอะ ดูดพลังชีวิตเพิ่มแล้วกัน
ไม่ได้วะเหี้ย
ว่าเราเอ็นเลยได้ป่าวะ เฮ้ยเฮ้ยบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้ว เอ้ยหมุนอัดแม่งไปทีเหี้ย
พอได้ยังวะ
ยังต้องสามทาง
เฮ้ยอะไรวะเขาทำอะไรกันวะเนี่ยข้างบนนะ
มันเล่นอะไรกันอ่ะ มันเอาไม่ได้หรอไอ้เหี้ยมึงตีให้มันครบ3ทางก่อนนะ
มันเล่นกันไหนเหี้ย
สัตว์ เอาดิ โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรเหี้ยเลยสัตว์กูแพ้แล้วไอ้เหี้ยหยุดเวลาเลย
ไอ้เหี้ยจีจี
Your middle tower is under attack.
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
Radiant structures are fortified.
ทำไมกูไม่ว้าไปวะเพื่อน จบแล้วไอ้เหี้ย มีวอล์กเว้ย
โอ้ยสโล
มึงจะหนีไปไหนสัตว์กูรู้มึงอยู่นี้กูตามมันอยู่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 
เอาโลวะล่ะโลดีกว่าปะ
มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอยู่นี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 ่หลอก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 สัตว์หลอก
โลชาร์จโลชาร์จ
มึงว่ามันฮุกโดนปะ โอเคมันกัดโดนแล้ว
เฮ้ยโดนโดน
ของกู
สวย
คือแบบมัน easy เกินไปไว้เฮียเกมเนี้ยเอาจริง คือมันยังไม่ยอมแพ้กันอีกเหรอวะ กูยอมแพ้แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ช่วยเพื่อนอ่ะมึงสิงเพื่อนก็ได้ไอ้เหี้ย เอาเนาะ
สิงแล้วเอ้าสิงไม่ทันนะอ๋อแย่
ไป ไปไอ้เหี้ย
เอางอกวอล์กใหญ่มาเนี่ย
เออมันได้คีย์ไง
เฮ้ยหัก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 
เชื่อปักตายตัวแทงไม่มีแล้ว
มึงไง เนี่ยมาไก่มาแล้วเนี่ย
Enemy's middle tower has fallen.
มึงยังไม่ยอมแพ้กันอีกเหรอวะไอ้เหี้ยก็เกมนี้ comeback แน่เลยสัส
มึงเห็นกูอะ
มาแล้ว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 ไม่กลัวแล้วเอาแล้วปุ้ม เฮ้ย เฮ้ย
มันเอากูอะไอ้เหี้ย
เอาไม่เข้าหรอกไม่ตายไม่ตายเชื่อกูไม่ตาย
โอ้โหเหี้ยตายแล้วดูทรงจับขนาดนี้ไอ้เหี้ยไม่ได้เดินเลยหว่า สวย อ้าว
เอา ไอ้เหี้ย เรียบร้อยกูว่าแล้วไม่ได้
ดันบ้านแทนได้ไหมดันบ้านแทนได้ไหม ดันบ้านแทนได้ไหม
วอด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 ไอ้เหี้ย เดี๋ยวยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง กู2 วิกู2 วิกู2 วิ เอ้ยอะไร
<laughs>
กูบอกเลยแม่งโคตรเหี้ยเลย เรียบร้อย